ก็ต้องกด
เอาไงเชื่อมพี่ต้องพี่ต้องมันจะมีระยะอยู่
หนึ่งนำเหรออัพสองนำ
ถ้าถ้าถ้าเป็นนี้ถ้าพี่เล่นเป็นซับพี่ต้องอัพหนึ่งนำ เนี่ย หนึ่ง หนึ่งเพื่อเพิ่ม damage สองลดก่อฝั่งตรงข้ามแต่ต้องเชื่อมฝั่งตรงข้ามเลยนะ แอบก่อนพี่เล่น
เราต้องกดหนึ่งเชื่อมฝั่งตรงข้ามก่อนอ่ะ
กดสองเชื่อมฝั่งตรงข้ามแต่ว่าไม่เป็นไรมันต้องรอเลเวลสองพี่ รอ
เออ
นี่ ได้หมดอะพี่ได้หมดอะเราชนะมากพี่ เราได้หมดอะได้หมดอะ โอ้ยเฉย ถอยเลยไหม ประมาท damage ไปนิดนึง ประมาณนั้นแหละพี่ skill สองมันเชื่อมฝั่งตรงข้ามเพื่อลดเกราะ เฮ้ยมันมาหาเราละเจอคนโถมเป็นวะ รับเป็นวะ แล้วเวลาตีตีฝั่งตรงข้ามหรือศัตรูมันจะได้เลือดคืน เดี๋ยวก่อน เชื่อมคลิปเลยพี่ เชื่อมคลิปเลยพี่ ลงมาตรงเลนพี่ลงมาตรงเลนพี่
ใช่ไหมน่าจะได้อยู่นะพี่ตายไม่เป็นไร ตายต้องหายา
แดงแดง เอา
เจ้าหายา
แม่งออกเลนไปละ นึกว่ามันจะเอาได้พี่เชื่อมก่อนหน่อย โอ้ยแม่ง อันตีพี่ยังยังรีไม่เสร็จใช่ไหม
บางอย่าง
อ๋อ อืม carry จะจะ
อันติเมื่อกี้เหลือ
โอ้ carry สี่ศูนย์
เก้า
ไฮเตะแม่งสี่ศูนย์ โอ้ สวย
ล่างก่อน ไป ที่เราไม่มีล้างไงเราโดนไอ้ไอ้นี่ทุบ โดนไอ้ทุบแล้วตาย
สวยพี่ เชื่อมันพี่เชื่อมัน เชื่อมัน เชื่อใครก็ได้ตรงนี้มาละ แม่งมารับผมเราหมดเลย
โอ้เชื่อมพี่
แม่งรับผมจัด พี่ใจเย็นพี่ <laughs> คือฝั่งตรงข้ามเขารับเป็นน่ะ ทำไมทีมเวลาโก้อยู่แบบ ฝั่งแบบฝั่งตรงข้ามอ่ะแม่งรับไม่เป็น ประมาณนี้พี่รอรีเลือด
ใจเย็นนะโก้
โอ้ นิดเดียว
สองวิเองอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
มันโดนป้อมตีไปฮิตหนึ่งพี่ พี่แลกเลือดมาได้นะแค่เนี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ใช่แล้วพี่แลกเลือดคีบแล้วเนี่ยโอ้โห
เอามันลืมไปมันต้องเชื่อมมันก่อนนี่หว่า ตายจัดไม่งั้นมันตายนะ เรากดไอ้ skill สองเชื่อมมันก่อนแล้วก็ค่อย ulti ใช่ไหมโก้
ใช่พี่ถูกต้องเชื่อให้โดนเป้าหมาย
หาที่ตายเดี๋ยว
ขอบคุณพี่ ถอยพี่ถอยถอยพี่ มันโกงแบบนี้แหละพี่ ก็คือสามสิบดาวก็คือไปละสิบตัวนะ ในช่วงหกนาที คือเราแรงโอเวอร์มาพี่ เป็นไง พอเล่นง่ายไหม
แรงจัดเลย เฮ้ยมันเล่นง่ายอย่างวะ
มันมีแค่นั้นแหละพี่ <laughs> มีแค่เดินตามไม่เฉย โอ้ย จะจบอยู่แล้ว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเมด
ตายมุลาด
ช่วยหน่อย มาเมดถอยมา
อืม จะจบอยู่แล้วเมื่อกี้
เออดีไปไหน
เรียบร้อย อันนี้คือช้านะ เมดอะ ยังไงก็ตาย
ไม่ทำอะไร
มันไม่รู้มันไปตัดคลิปอะไรตรงนั้นไม่รู้ ดาร์กได้นะ ดาร์กเกิดเกิดล่างใช่ปะ
พี่ไปรีมานา พี่เลสจะตาย
ถ้ามูราดตายไปเลยนะไอสัตว์กูประนามบอกเลย โอเค ถ้างี้ให้อภัยละ ถ้างี้ให้อภัย ถ้าตายงี้ให้อภัย
รอพี่ก่อนโกรอพี่
มาละมาละมาละ ถ้ามูราดเนี่ย ยังไงก็รับไม่ไหวนะ
โอ้ก่อน
จบ น้องฝากเรนกลางหน่อยน้อง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกุหลาบก็กลับ
เอา อันนี้โยนนะ อันนี้โยนนะ ไม่เป็นไรพี่ปล่อยมันย้อนเวลาไป ย้อนเวลาไปยังไงป้อมเขาก็ไม่กลับมาหรอกนี่เชี่ยอย่างคนรัก โอ้ยจะ mega kill ว่ะพี่พี่มาแย่ง mega kill ได้ไงอ่ะ โอ้โหโห
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ เล่นเล่นโคตรมันเลย
มันเล่นง่ายไงมันเลยมัน เป็นขึ้นไหนเนี่ย หลักๆมันมัน
โดนอาชีพอย่างเงี้ย
มันไม่ชอบซีซีพี่ที่ทาชิเจอได้ทาชิเจอได้มันไม่ชอบพวก
เจอได้เหรอ
กบ กบเอนโซ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้โก้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ